น้องไคโตะนะคะ ไคโตะมองดูตัวเอง ปลุกมาม้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มึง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 น้องไคโตะเห็นมาม้าถ่ายวิดีโอ มองดูตัวเองในกล้อง เออ <laughs> ตีนยันค่อย ตีนยันมามาซื้อ อ้า อ้ายันมาม้าทำไมลูกมาดามาดามาดา มึงเป็นเห็ด เจ้าตื่นมาอย่างแต่เช้าแท้ไคโตะ หึ น้องตื่นมาทำไมแต่เช้าจังเลย ตื่นมากวนแล้วก็มาตีนยันเฮาให้เฮาตื่นนำ ไม่ต้องเลยพ่อน่ะเอ้าพ่อน่ะ พ่อน่ะ พ่อน่ะ เอามือตีหม่าม้าอยู่ปุ๊ปุ๊ปุ๊แบบนี้แหละค่ะ เอฟ ซี แล้วก็เอาเท้าถีบถีบเห็นไหมปกติน้องจะนอนตรงนะคะ แต่ดูสิ นอนเหมือนนาฬิกาเลยเนี่ยเอาพอละพอละพอละเอาเด้งเด้งเออเออเออไคโตตื่นมารอบเช้าแล้วก็มาอืออือ อืออือเสร็จแล้วก็กินนมนอนต่อ จากนั้นก็ตื่นมานี่ปลุกหม่าม้าแบบนี้แหละเหมือนนางกวักเลยเนี่ย <laughs> เหมือนนางกวักกวักกวักอยู่เนี่ย ตีอยู่ปุ๊ปุ๊ตีนกับมายันเฮานะปกติ ให้นอนตรงนะคะเลยน้องไคโตะยันมาม้าตีมาม้า จะไปฟ้องป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊ากลับมาแล้วนี่ ป๊าป๊าไปบริษัทกลับมาแล้ว เดี๋ยวมาม้าไปฟ้องป๊าป๊าก่อนนะ นะ ไปฟ้องป๊าป๊าก่อนว่าไคโตะตีมาม้า สองพ่อลูกเล่นอะไรกันเนาะ ป๊าป๊ากลับมาจากบริษัทก็มาเล่นกับน้องไคโตะวันนี้กลับมาเร็วนะคะ วันนี้ จะพาน้องไคโตะไปอำเภอไปทำบัตรประชาชนอีกครั้งนะคะ ไป ไคโตะ嬉しいのパパ住んでるか嬉しいのかเว้ยคือเงาอัดหลาดแต่ว่า ขาแม่ เฮ้ย บ่สนใจมาม่าเลยวะ มาม่านี่มุชิしたねママいらないのかเออยังไม่อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปอาบน้ำ ขาแม่เว้ยเป็นตาตีดีแต่สูเอามาหยิกเนี่ยว่าแต่กระดึบเอากระดึบกระดึบโอ้โอริโอริดุโอริดุโอ้น้องไข่ตกกระดึบได้นิดนึงนะคะ ถ้าเอาไว้ที่สูงน้องจะกระดึบลงมา ทุกวันนี้ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้แล้วอิซึโมโอริดุน่า อาบนายนะไข่โต ปุนายเดซึ ไอ้ไปเดเดซึพุ่นน่ะตูดลงตูดลง ตูดลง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 กระตูดลงกระตูดลงไอ้ตัวอยากนั่งครับ ไอ้ตัวอยากนั่งครับ
くちばしを水につけて歩き回り、感触で獲物を探します。
โดนสะพายโต ฮะ <laughs>
あ、大きな魚。
เบิ่งนกกระยาง
でも逃げられた。次こそは。あれ、なんだか泳ぎ腰です。に水面に出て息をするユニークな魚です。たくさんのフン。これ、虫にとっては立派なごちそうです。中でも目がないのがフンコロガシ。
来るで。 <laughs>
目ざとく見つけて飛んできました。丸めて安全な場所へ運びます。
面白いだよ。
でも油断大敵。こちらのキツネ、実は母親。
うーん。ไคโตะ 大丈夫？
やってきました。足元には、したオス同士がメスにアピールしようと戦っています。早速メスに選ばれました。水が乾いてしまう前に恋も大急ぎ。寄り添うダンスで絆を育み、一緒に卵を産みつけます。この獲物を見つけました。地上で白アリを取るのはたまらん。でも食べるのにコツがいります。鋭い大顎を持つ警戒アリ。一方こちらでは恋のバトルが勃発しようとしています。
うん。すごいだね。そう。
普段は器用なカメレオン。体を膨らませて威嚇しつつ、
うん。
この春開催する初のプロジェクトが沖縄でスタート。
พาน้องไคโตะมาอำเภอนะคะ มาทำบัตรประชาชนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ว้ายมองซ้ายแลขวา น้องไคโตะมองซ้ายแลขวา ดูนู่นนั่นนี่นะคะ กำลังนั่งรออยู่นะคะ เอฟ ซี อาจารย์น้องไคโตะอาจารย์ ตื่นเต้นน้องไคโตะ ตื่นเต้นน้องไคโตะ ดูนั่นดูนี่นะคะ ปรับปรับปรับ ปรับปรับปรับ ตื่นตาตื่นใจเหรอลูกหืม อืม กำลังรอเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ เอฟ ซี คะ รอเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ คนรอเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็มาเยอะเลย น้องไคโตะหลับปุยปุย หลับปุยปุย ไปแล้ว หลับปุยปุย <laughs> สวยๆเลยนะคะ สีแจ่มๆไคโตะ ไคโตะหลับ สวยงามจังเลยดอกไม้ สวยสวยสวย ไคโตะ ทำอะไร เออ เห็นกล่องจังได้หาวใส่แถววะ เออ カメラあってからすごい喜ぶの、カイト。あえいあい <laughs> บักหมาหน่อยเอ้ยเนาะ หมาน้อย เออเออ เอออุชิจัง อุชิจังあ、こっちデブ牛いるよ。おばさん、もしもし、おばさん。こっちは牛も糸いるよ。糸いるよ。糸いるよ。あ。えうん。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 ชุดหน่อยกันค้นแล้วโยฟุกุมิจิไกจิใจเนาะ ไคโตโกฮังวัตตะสุโยอินี่นะ ほらほら強い力な。すごいだよ。ああはいあああなんだよเป็นอย่างลูกมื้อนี้เจ้าคือมีพละกำลังหลายจ้ะน้องไข่โตกินข้าวแล้วนะคะ ลืมถ่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ กินข้าวครั้งแรกนะคะ กินหมดต้องสามช้อนใหญ่ๆนุ่นน้องไข่โตครึ่งถ้วยเลยนะคะ ครึ่งถ้วย โอ้โห กินเก่งมากกำลังเยอะอย่างนี้นี่เอง อืม ดูทีวี อืม น้องดูทีวี น้องดูทีวีดูข่าว เอ๊ะ強いな。うん。